สวัสดีครับพี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี นะครับหมอลำเพชรลำเพลินที่น่ารักทุกๆท่านครับ มื้อนี้นะครับพบกันกับช่องต่อโชคเพชรลำเพลินสิพาพี่น้องเฮ็ดอีหยังวะติคลิปนี้นะครับพี่น้องพาพี่น้องถางหญ้า ได้หญ้าออกแล้วก็จะขุดพรวนดิน ไว้ถ้าปลูกผักบุ้งพี่น้องปลูกผักสวนครัวรั้วกินได้มื้อนี้มุมข้างบ้านว่างๆเราก็หาแนวเฮ็ด พี่น้อง แซ่บบ่ข้าวปุ้นฟรี
ไม่ แย่เลยเนาะ
<laughs> นี่ถางคอยถางออกไหม คือดินคือแกนแถบนี้ เว้ยคันหมดกัด <coughs> ได้หญ้าออกแล้วก็ <coughs> จะปลูกผักบุ้ง ปลูกบักพริกบักเขือก็ได้ โอ้ยบักจกบักเขาตัวนี้ เหมือนจอบมันไม่เข้าเลย มา เอาหญ้าออก เพราะมันลูกชาวนาเนาะ เฮ็ดเป็นเบิดนั่นล่ะ อยู่บ้านก็เฮ็ดจั่งซี้ ปลูกหยังก็ได้กินญ้อนอยู่นะ มื้อว่างๆเราก็ออกกำลังกาย ไปด้วย
ว่างๆก็ไปหาเล่นอยู่หอ
เออ
ว่ามันใส่เพลงหยังสินใช่บ่
เออ ถ่ายคลิปเด้อ
จ้าเฮอยู่จ้าเฮอยู่จ้า
พี่น้องผู้นนก็ไว้กินข้าวปุ้น
นี่เขาพูดแบบปากเบี้ยวค่ะพี่น้องค่ะ
ไปเห็นทางมากก่อน
ไปถอนแขวค่ะ
เดี๋ยว นั่งว่า
คุณหมอถอนแข้วค่ะคุณหมอจะดึงฟันแล้วค่ะ
โอ้
แล้วเดือนหน้าแล้วความเจ็บปวดปวดรวดร้าวแล้วสิรู้เรื่องเลย
อยากไปจัดฟันให้
เอาแม่มันบ่แพงเด้
บ่เรื่องแพงบ่ได้ว่าดอก
ไปเคลียร์ฟันที่คลินิกเอา
ความหมายว่า มันมีแต่ผู้บ่อยากให้ไปจัด
เป็นหยัง
ว่าแขวดีแล้ว
เอาถ้ามันสวยอยู่แล้วก็ไม่ต้องไปจัดแหม
เราก็อยากแบบยิ้มออกมีมีเหล็กอะไร
โอ้ของเราฟันมันยืดนิดนึงเราเลยไปจัดไม่งั้นเราก็ไม่ไปหรอก
ใช่ไหม
ใช่ ยิ้มแล้วมันบ่มั่นใจไหม
เออ
มันหยิน
เออเข้าใจอยู่
อืม ตอนนี้นะถ้าตกแกมฟังนี่นะ จากกับมูสึก
เมื่อยแล้วล่ะ ท่านเฮ็ดอีหยังอยู่เมื่อยแล้วเดะ
นี่อันนี้นะครับรถแซ่บอยู่ อันนี้เรียน นี่เรียนนี่ ไม่รู้แต่ดูเพราะว่าคุณเอามามันบ่คือกันกัน ผสมกันมา อะไรระเบิด ไป ไป เออกินกับเขาก็ได้หรอก แซ่บอยู่ ยิงเห็นแบบ
ฮะ โอ้ ที่แปลงแล้วพี่น้อง เหลือเมล็ดพันธุ์เด้อบาท
กันน้ำมันเนี่ย
ผู้ใดที่ สนับสนุน
กันน้ำมันเนี่ย
พันธุ์พืช
ฮะ
เอาเรื่องกับว่ามันเสือกันฝนเนาะได้ก็ได้ แต่เสือกันฝนก็ยังกันน้ำบ่ได้อยู่ ที่เราเด้อบาท เจ้าคิดว่ากันได้บ่
บ่ บ่รู้ ต้องลองเบิ่งเนี่ย นะ นี่ไหม
นี่ไกลๆเด้อ กินกับมากินซื่อๆเวียกงานกับว่าใด
เรียนเลย
ไปทำอาหารเห็ดอีกปะ
เฮ็ดอยู่ไส
ปลาเกา
ยามใด
นะ
ตอนนี้เมื่อยแห้ง
เมื่อยกับเศร้าเท่ากัน
อยากเฮ็ดแล้วเทื่อเดียวนะ
เมื่อยว่าแห้งตัวแต่ว่าเมื่อยกับเศร้า
เมื่อยอีหลีเพราะว่าดินมันขุดยาก แต่ว่าสิเดี๋ยวบอกจก
ไปที่เราห้องครับ
บาย โชคดี โอ้แต่ว่าดิน อ่อนซ่อนดินอยู่ พี่น้องที่ได้เบิ่งคลิปนะครับพี่น้องผู้ใดอยู่ใกล้ร้าน พืชผักเม็ดผักในผัก ส่งมาให้ได้เด้อครับพี่น้องเด้อ ผมสิปลูกเดินนี่ล่ะ
เปลี่ยนเปลี่ยน ใช่เลยนะ
พรวนดินขึ้นพี่น้อง ทางงานแล้วก็ พรวนดิน
ต่อต่อ
ฮะ
เล่นหัวบ่
ฮะ
เล่นหัวบ่
ใส่เกาะ
เล่นหัวบ่
บ่
ไปเพื่อไป
หวยยัง
อืมกินกาแฟคอลลาเจนแล้วถ่ายนะ มีอ่อนให้กินดู ไปไปเล่นหอเด้อนี่น้ำกดมา
เออเออ
ยินบ่
เออ
ใส่ใจเด้อ
นี่ยังให้เล่น นี่ยังให้กิน เอิ้นไป
ตำหูว่าตำหูสู้กิน
เออ
โอ้โหจะไปไปตลาดยังนี่
เออไป
ไปแว่ห้อง
พี่น้อง เมื่อยหย่อนอยู่เด้ออย่าว่าบ่เมื่อย พี่น้อง แล้วแล้วครับ พี่น้องได้เบิ่ง โอ้ย เหงื่อโชกเลย นะครับพี่น้อง เมื่อยหลายเมื่อยอีหลีครับ แต่ว่าเราก็เสร็จแล้ว อาจจะเป็นแปลงบ่ใหญ่นะครับเป็นแปลง น้อยๆไปปลูกผักบุ้งกิน ครับพี่น้อง เห็นปะ นี่ นะครับเราพรวนดินไว้แล้ว พี่น้องประมาณนี้ พรวนดินไว้แล้ว อันนี้ผักหอมปีโอ้ผักหอมปีที่ผมปลูกครับ เห็นปะ งามเด้พี่น้อง หมอเหน็บไว้ซื่อๆกะติดอันนี้ตะไคร้ นี่ก็จะเป็นแปลงผักบุ้งครับพี่น้อง ปลูกอหย่างที่มันแบบว่า ได้กินผลผลิตไวๆนะครับพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคลิปในเด้อครับเด้อ มาดูกันว่าคลิปหน้าผมจะเอาอะไรมาปลูกนะครับหรือว่าพี่น้องมีเมล็ดพันธุ์ดีๆอยากส่งมาให้ส่งมาได้นะครับผมติดต่อต่อโชคมาได้นะครับ